โทษให้พ่อได้ไหมลูก เดี๋ยวพ่อจะซื้อชุดโกโกวาโกสึคิมิซึนิดาให้นะลูกนะ มาแล้วลูกจ๋าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้โกโกวาที่หนูอยากใส่โกโกวาคิมิซึนิดา มาแล้วลูกจ๋าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้โกโกวาที่หนู
สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้ก็มาอยู่กับช่อง THEAUM Channel นะคะทุกคน วันนี้นะคะ อุ้มก็จะมาสอนตัดต่อวิดีโอในแอป CapCut เพลงชุดโกโกวานะคะ ที่กำลังฮิตมากๆเลยนะคะทุกคนก็คืออุ้มจะมีทั้งแม่แบบแล้วก็ไม่ใช่แม่แบบนะคะ ถ้าเป็นแม่แบบเนี่ยทุกคนก็กดมาที่แม่แบบได้เลย แล้วก็กดค้นหานะคะ แล้วก็ชุดโกโกวานะคะ ทุกคนก็คือแม่แบบเพียบเลยนะทุกคนก็ไปลองหาดูนะว่าชอบแบบไหนนะคะ แต่วันนี้อุ้มจะใช้แบบเป็นภาพ 4 ภาพแบบกระตุกนะคะ ก็อันนี้ก็จะเป็น 2 รูปแรกก็จะเป็นพวกโทนอะไรอย่างนี้นะคะ ก็ไปลองดูนะคะ ก็คือแบบฮิตมากเลยนะคะทุกคนเราจะพลาดกระแสนี้ไม่ได้นะคะ เราจะต้องมาทำกันนะคะ ก็อย่างแรกนะคะ ทุกคนก็เข้ามาที่โปรเจกต์ใหม่เลือกรูปมาทั้งหมด 4 รูปนะคะ แล้วเราก็กดเพิ่มได้เลยนะคะ แล้วเราก็มาปรับที่รูปแบบนะคะ เลือกเป็น 9:16 เนาะ เพราะว่ารูปบางรูปก็ไม่เท่ากันนะคะ แบบนี้เลยนะคะทุกคน แล้วเราก็จะมาเพิ่มเสียงเพลงกันก่อนเลยนะคะ แบบนี้เลยนะคะ รูปแรกนะคะ เราจะใช้ 8.0 เลยนะทุกคน 8 วินาทีนะคะ แล้วก็ 4.2 แล้วก็ 4.3 ไปเรื่อยๆเลยนะคะ เดี๋ยวอุ้มจะขึ้นด้านข้างไว้ให้เนาะ อันนี้แบบจะเน้นรูปนิดนึงนะคะ ใครชอบเน้นรูปก็ต้องมาดูอันนี้นะคะ จบเพลงพอดีปึ๊บนี่นะคะ แล้วเราก็กดมาที่รูปนะคะ เลือกแอนิเมชันนะคะทุกคน แล้วก็เลือกเป็นที่เข้านะทุกคน เราจะใช้เป็นล็อกแนวตั้งนะคะ แล้วก็ปรับให้สุดด้วยนะทุกคน แบบนี้เลยนะคะ แล้วเราก็จะใช้แอนิเมชันเหมือนกันนะคะ เราจะใช้เป็นล็อก2นะคะทุกคน หรือล็อก3ก็ได้นะ สลับกันนะคะทุกคน ซึ่งอุ้มจะใช้ล็อก2กับล็อก3สลับกันไปนะคะแค่นี้เลยนะคะทุกคน เราก็จะแบบมีกระพริบนิดนึงเนาะทุกคน เราก็จะแบบมีกระพริบนิดนึงนะคะ เพื่อแบบให้มันมีลูกเล่นเนาะ มาที่โหมดปาร์ตี้นะคะ เราจะใช้เป็นแฟลชสีขาว แล้วเราก็จะมาที่ขีด3ขีดนะคะ เราจะใช้เป็น สาดแสงนะคะทุกคน ปรับให้ คน ปรับใช้ทั้งหมดด้วยนะ แล้วเราก็ลองเล่นดูถ้าโอเคแล้วทุกคนก็กดบันทึกได้เลยนะ ก็คือเราจะต้องตัดเพลงนิดนึงนะคะ เดี๋ยวอุ้มจะเพิ่มตรงคล้ายดาวด้วยนะทุกคน อันที่2เพราะว่ารูปมันหยุดสต็อปแล้วนะคะ มัน จะดูแบบไม่มีมิติเกินเนาะ เอฟเฟกต์ ปาร์ตี้ ผมจะใช้เป็นคล้ายดาว ถ้าโอเคแล้วเราก็กดส่งออกได้เลยนะคะ ง่ายมากทุกคน หรือว่าใครนะคะ รูปแรกจะใช้เป็นรูปผู้หญิงก็ได้นะคะ แล้วแต่ทุกคนเนาะ แต่อันนี้อุ้มจะมาแบบโจโจะนะคะ แบบคล้ายๆหมอลำเนาะ มันก็มีหลายแบบนะคะ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ อุ้มก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้อุ้มด้วยนะคะ ก็ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ